หน่วยอาเซียน อาเซียนเป็นการรวมตัวกันของ 10 ประเทศ ในทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เริ่มต้นโดยประเทศไทย มาเลเซีย และฟิลิปปินส์ เพื่อให้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข สะดวกในการติดต่อสื่อสาร ร่วมกันพัฒนาเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นในทุกด้าน เรามาดูความหมายของธงชาติอาเซียนกันค่ะ สีแดงหมายถึง ความกล้าหาญและความก้าวหน้า สีขาวหมายถึงความบริสุทธิ์ สีน้ำเงินหมายถึงสันติภาพและความมั่นคง สีเหลืองหมายถึงความเจริญรุ่งเรือง ฟังเพลงกันเถอะ
มารู้จักกล่าวคำทักทาย คำทักทายกลุ่มอาเซียน มารู้จักกล่าวคำทักทาย เรามาเรียนรู้กัน สวัสดีคือประเทศไทย เราคนไทยน้ำใจดี มาเลเซียเหมือนกับบรูไน คือ Selamat datang ฟิลิปปินส์ Kumusta กัมพูชา សួស្តី ชาวพม่า မင်္ဂလာပါ สิงคโปร์ 你好 สบายดีคือประเทศลาว และ Xin chào คือเวียดนาม อินโดนีเซีย Selamat siang จงจำไว้ให้ดี
จากเพลงสรุปได้ว่าคำทักทายในภาษาอาเซียนมีดังต่อไปนี้ Selamat datang Xin chào 你好 สบายดี Selamat siang Kumusta สวัสดี မင်္ဂလာပါ สวัสดี มาดูดอกไม้ประจำชาติอาเซียนกันเถอะ ประเทศไทย คือดอกราชพฤกษ์หรือดอกคูณ ดอกเป็นสีเหลืองสดใสงดงาม ประเทศกัมพูชา คือดอกลำดวน มีสีเหลืองนวลอ่อนๆ ถือเป็นไม้มงคล ประเทศลาว คือดอกจำปาลาว หรือดอกลีลาวดี แทนความจริงใจและความสุข ประเทศเมียนมา คือดอกประดู่มีกลิ่นหอม ใช้สำหรับงานเฉลิมฉลองและงานมงคล ประเทศบรูไนดารุสซาลาม คือดอกซิมเปอร์ หรือดอกล้านชวา มีลักษณะคล้ายร่ม ประเทศอินโดนีเซีย คือดอกกล้วยไม้ราตรี ทนชื้นได้ดี ซึ่งเป็นลักษณะอากาศประจำถิ่นของประเทศอินโดนีเซีย ประเทศมาเลเซีย คือดอกพู่ระหง หรือดอกชบาแดง ประเทศฟิลิปปินส์ คือดอกพุดแก้ว แทนความบริสุทธิ์เรียบง่าย ใช้ในงานเฉลิมฉลองทุกชนิด ประเทศสิงคโปร์ คือดอกกล้วยไม้แวนด้า สีม่วงสดใส ออกดอกได้ทั้งปี ประเทศเวียดนาม คือดอกบัว แทนความบริสุทธิ์ ความรักและความผูกพัน ต่อไปเป็นเรื่องการแต่งกายประจำชาติอาเซียน ชุดประจำชาติของประเทศมาเลเซีย ของผู้ชายเรียกว่าบาจูมาลายู ส่วนชุดของผู้หญิงเรียกว่าบาจูกุลุง ชุดประจำชาติของประเทศเวียดนาม เรียกว่า อ่าวใหญ่ ชุดประจำชาติของประเทศพม่า เรียกว่า ลองยี บางครั้งจะใส่ผ้าโพกศีรษะที่เรียกว่า กองบอง ชุดประจำชาติของประเทศบรูไน คล้ายกับชุดประจำชาติของประเทศมาเลเซีย ผู้หญิงบรูไนมักจะแต่งกายเสื้อผ้าที่คลุมร่างกาย ตั้งแต่ศีรษะจรดเท้า เพราะบรูไนเป็นประเทศมุสลิม จึงต้องแต่งกายมิดชิด และสุภาพเรียบร้อย ชุดประจำชาติของประเทศลาว ผู้หญิงลาวนุ่งผ้าซิ่น และใส่เสื้อแขนยาวทรงกระบอก ผู้ชายแต่งกายแบบสากล หรือนุ่งโจงกระเบน สวมเสื้อชั้นนอกกระดุม 7 เม็ด คล้ายเสื้อพระราชทานของไทย ชุดประจำชาติประเทศอินโดนีเซีย เรียกว่า เกบายา ชุดประจำชาติของประเทศฟิลิปปินส์ ผู้ชายเรียกว่าบารองตากาล็อก ส่วนผู้หญิงเรียกว่า บาลินตาวัก ชุดประจำชาติของประเทศไทย รู้จักกันในนามว่า ชุดไทยพระราชนิยม ชุดประจำชาติของประเทศกัมพูชาคือ ซัมปอต ชุดประจำชาติของประเทศสิงคโปร์ สิงคโปร์ไม่มีชุดประจำชาตินะคะ เนื่องจากประเทศสิงคโปร์แบ่งออกเป็น 4 เชื้อชาติหลักๆ ได้แก่จีน มาเลย์ อินเดีย และชาวยุโรป ซึ่งแต่ละเชื้อชาติก็มีชุดประจำชาติเป็นของตนเองค่ะ เรื่องราวเกี่ยวกับอาเซียนจบลงไปแล้วนะคะ อย่าลืมติดตามกันต่อครั้งหน้านะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ